พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการเปิดอาคารนันทวัชรเวชศูนย์ฟอกไตพระราชทานโรงพยาบาลท่าวังผาจังหวัดน่าน วันนี้เวลา 8:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดอาคารนันทวัชรเวชศูนย์ฟอกไตพระราชทานณโรงพยาบาลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับก่อสร้างอาคารศูนย์ฟอกไตและพระราชทานชื่ออาคารว่านันทวัชรเวชมีความหมายว่าพสกนิกรชาวน่านมีความปลาบปลื้มปิติยินดีที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์และสาธารณสุขในการดูแลรักษาพยาบาลพสกนิกรชาวจังหวัดน่าน และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญอักษรพระปรมาภิไธยวปรประดิษฐานเหนือชื่ออาคารโดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เป็นอาคารศูนย์2ชั้น ชั้นล่างเปิดโล่งส่วนชั้น 2 ใช้สำหรับให้บริการฟอกเลือดผู้ป่วยโรคไต ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้าใช้บริการแล้ว 103 รายครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองน่านอำเภอปัวและอำเภอท่าวังผา